เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2566 ที่สำนักงานสภามวยแห่งเอเชีย หรือ WBC Asia ได้มีการประชุมจัดอันดับนักมวยสากลประจำเดือนกรกฎาคม 2566 โดยมีพันเอกโอม ปัจจักขพัฒน์เป็นประธาน ซึ่งวาระสำคัญในที่ประชุมคือการพิจารณาการอนุมัติชิงแชมป์ป้องกันแชมป์ผลปรากฏว่ารอบเดือนนี้มีกิจกรรมมากถึง 7 ครั้ง ประกอบไปด้วยไทย 3 ครั้ง ออสเตรเลีย 1 ครั้ง สิงคโปร์ 1 ครั้ง เวียดนาม 1 ครั้ง และเกาหลีใต้ 1 ครั้ง โดยเฉพาะเกาหลีใต้จัดว่าเป็นประเทศสมาชิกที่จัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่าเกือบทุกเดือน ซึ่งวันที่ 3 กันยายน 2566 ที่เมืองปูซาน จะมีการชิงแชมป์ WBC Asia เข็มขัดเงิน รุ่นบีเจอร์เวท ระหว่างจาซองโจ นักชกอดีตแชมป์จากเกาหลีใต้ เจอกับเอ็มคนตัวลาย หรือนายเฉลิมพรสวัสดิ์สุข ตัวจี๊ดชาวไทย อดีตแชมป์หลายเส้น ทั้งนี้เอ็มคนตัวลายเป็นนักมวยใหญ่พิมพ์นิยม วัย 34 ปี ที่โลดแล่นในวงการมวยสากลมาอย่างยาวนาน บางครั้งก็สลับไปชกมวยไทย และได้ครองแชมป์หลายรุ่นหลายประเภท และแน่นอนว่าการที่ได้ไปชกถึงประเทศเกาหลีใต้ในครั้งนี้ ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญที่จะได้สร้างชื่อเสียงให้เป็นที่ประจักษ์